สุดแดนสยาม นครพนม เมืองท่าแขกครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสุดแดนสยามครับ นี่ครับ วิวครับ วิวครับ วิว
ตอนนี้ท่านผู้ชม เฮาก็ขี่เฮือมาแคมฝั่งของนครพนมของประเทศไทยนั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้เฮาก็จะถ่ายให้เห็นป้ายเนาะ นครพนม นี่เฮาก็ใช้เวลาขี่มาจากฝั่งเมืองท่าแขก เฮาก็ได้ฮอดฝั่งไทย เฮาก็มีการขี่สามล้อเลาะเนาะท่านผู้ชม นี่ก็บรรยากาศเนาะ สะพานสีฟ้าท่านผู้ชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ วันนี้อยู่กับช่องตักท่าแขกคือเก่า เฮาจะพาไปเลาะฝั่งนครพนม เป็นจั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่อง YouTube ตักท่าแขกแน่เด้อจ้า อันนี้ก็เก็บบรรยากาศแคมของฝั่ง สปป. ลาวเนาะ เฮาก็จะเกียมข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ หรือว่าฝั่งนครพนมนั่นเองท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ไปกับสองตายายเฒ่าท่านผู้ชม สองเฒ่าเนาะ แม่เฮาแล้วก็หมู่ของแม่เฮาเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็จะไปนครพนม จะเป็นแนวใดไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม จังหวะนี้เฮาก็ซูมให้เบิ่งเนาะ ฝั่งทางนู้น นี่ อันนี้ก็บ่อนเฮาจะเกียมขึ้นเฮือเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลยท่านผู้ชม จังหวะนี้เฮาก็ขึ้นเฮือเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ค่าจ้ำปี้ 10,000 กีบ ค่าเฮือ 30,000 กีบ เฮาก็ได้ปี้แล้วก็จ้ำบัตรผ่านแดนนำท่านผู้ชม บัตรผ่านแดนเฮาจะเฮ็ดชั่วคราวเนาะท่านผู้ชม 180,000 นะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เฮาก็มาขึ้นเฮือเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งของประเทศลาวอยู่เนาะท่านผู้ชม นี่บรรยากาศในการขึ้นเฮือใหญ่ครั้งแรกนะท่านผู้ชม เฮาเคยขึ้นแต่เฮืออันเล็กๆน้อยๆหั้นนะ อันนี้ก็ขึ้นเฮือใหญ่เนาะ ไปกับคุณแม่เนาะ นี่ โอ้ เฮือไหลมองท่านผู้ชม มาไหลเกือบฮอดฝั่งประเทศไทยท่านผู้ชม น่าจะปลาเยอะนะทางฝั่งประเทศไทยท่านผู้ชม นี่ ปัจจุบันนี้เฮาก็มาเลาะแคมแล้วท่านผู้ชม แคมฝั่งนครพนม ใกล้จะฮอดบ่อนนั้นเทียบเฮือแล้วท่านผู้ชม นี่ นี่ก็เริ่มใกล้ๆๆเข้าแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นฝั่งนครพนมนะท่านผู้ชมนะ เฮือเพิ่นก็ค่อยๆขึ้นเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำยามนี้น้ำโคตรจะเยอะนะ โคตรจะหลายท่านผู้ชม น้ำโคตรจะหลาย ป๊า นี่ก็เยื่องไปฝั่งประเทศลาวท่านผู้ชม โอ้โห ภูเขาโคตรจะเยอะนะ ฝั่งประเทศลาวนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เฮาก็จะใกล้จะฮอดบ่อนขึ้นแล้วท่านผู้ชมนี่เนาะ กายเฮืออันสำราญนี้ขึ้นไป ก็จะฮอดบ่อนเฮาขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นป้ายนครพนม ที่เฮาแนมมาแต่ฝั่ง สปป. ลาวท่านผู้ชม เฮาก็จะเห็นป้ายนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ถางแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันก็เลยมีต้นไม้จักบังหน่อยหนึ่งนะ แนมมาแต่ไกลก็เห็นละ จังหวะนี้ก็ฮอดแล้วท่านผู้ชม ฮอดบ่อนขึ้นฝั่งไปจ้ำบัตร นี่มีผู้สาวไทยอีกท่านผู้ชม เสียดายเพิ่นใส่ผ้าอัดปากหั้นนะ เลยได้เห็นแต่น้อยหนึ่งเนาะ นี่ก็เกียมขึ้นตาฝั่งแล้วก็จ้ำกาท่านผู้ชมนี่เนาะ จังหวะนี้เฮาก็หิ้วเครื่องท่านผู้ชม จังหวะนี้เฮาก็จ้ำกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม จ้ำกาอยู่ฟากพี้ 20 บาท แล้วก็ค่าเหยียบดิน 50 บาทท่านผู้ชม พอดีเบิด 60 บาทมาฝั่งไทยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จังหวะนี้ก็เหยียบแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม คุณแม่เฮาก็ยังเเข้าห้องน้ำท่านผู้ชม นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสามล้อ อันนี้เพิ่นจะ เฮาไปถืกวันศุกร์ท่านผู้ชม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพิ่นก็จะเฮ็ดเปิดโอท็อปท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ยังเช้าอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของฝั่งไทยนะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรจะสวยนะท่านผู้ชมนะ ขยอกขยะไม่มีเลยนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเพิ่นจะจัดแจงเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นจะเปิดโอท็อปท่านผู้ชมเนาะ กล้องเฮาก็แบบมันบ่มีกันสั่นน่ะนะท่านผู้ชม เยิงไปเยิงมาก็กระเติ้งกระเติ้งกระเติ้งอยู่ โอ้ เฮาก็เฮ็ดเท่าที่นิ่งได้ แต่ว่าได้ส่ำนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็มาครั้งแรกนะ แบบสิอยากเขินๆนะ เฮาก็ถ่ายแบบไวๆหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เฮาก็เกียมเลาะเบิ่งตาฝั่งนี้ แล้วก็เฮาจะไปไหว้ปู่พญานาคที่ลานพญานาคเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่อง YouTube ตัก ท่าแขกแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไป อันนี้ก็คุณแม่เฮาเนาะ <laughs> เพิ่นก็ถุงหนึ่งเนาะ เฮาก็ว่ากะจะมานอนพี้คืนหนึ่งท่านผู้ชม เฮาก็ต้องเอาเครื่องเอาหยังมาเนาะ อันนี้ก็ยังเช้าๆอยู่ประมาณ 10 โมงเนาะ แต่ว่าช่วง 6 หา 7 โมงแล้วเพิ่นจะเปิดโอท็อปเนาะท่านผู้ชม บ่มีบุญบ่มีหยังเพิ่นก็จะเปิดโอท็อปตลอดเนาะ เพิ่นจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ คนฝั่งลาวก็มาโคตรเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศของฝั่งไทยท่านผู้ชม ผู้คนก็มาโคตรเยอะนะท่านผู้ชมนะ
สุดแดนสยาม นครพนมเมืองท่าแขกครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสุดแดนสยามครับ นี่ครับ วิวครับ วิวครับ วิว สุดจัดครับ เราจะพาไปดูองค์ปู่ศรีสัตนคราช อยู่ที่ฝั่งนครพนมนะ อ้าว พูดไทยอีกบาดนี้ท่านผู้ชม นี่เป็นฝั่งท่าแขกเนาะ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินเนาะท่านผู้ชม หรือว่าภาษาลาว ถนนคนย่างเนาะ แล้วก็มีถนนจักรยาน LA ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น ทางลุ่มหั้นก็จะเป็นບ່ອນเฮาขึ้นมาเฮือเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดขัวลอยให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขัวลอยแล้วก็อันนี้ก็คือ ทางนั้นก็จะเป็นด่านกวดกาคนเข้าเมืองของประเทศเพิ่นเนาะท่านผู้ชม นี่มีรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า เฮาก็สามารถขึ้นเลาะได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ บรรยากาศสองฝั่งโขง ริมฝั่งโขงนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ปีนี้น้ำหลากหลายขนาดท่านผู้ชม โคตรจะเยอะนะท่านผู้ชมนะ น้ำปีนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสาวลาวนะ เกียมกลับประเทศลาวนะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ไม่กล้าจะถ่ายเยอะนะ กลัวตำรวจจะจับนะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> เราก็ไม่เคยมานะ เราก็พาให้ดูแค่นี้แหละ เล็กน้อยๆไปท่านผู้ชม ส่วนมากคนก็มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ถ้าให้สนุกเราต้องมาค้างคืนที่นี่ครับท่านผู้ชม กลางคืนจะมีโอท็อปทุกวันเลยครับท่านผู้ชม เราก็มาชิวๆคนเดียวนะ คุณแม่แล้วก็นั่งรออยู่ตรงนู้น เราก็ย่างเลาะอย่างเดียวเลย ย่างเลาะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ของเราให้ได้ดูกันนะท่านผู้ชมนะ เราก็มานครพนมนี่ก็ 3 ครั้งนะท่านผู้ชมนะ เราก็มางานแข่งเรือนะ แข่งเรือยาวเราก็มา แต่ว่าเราก็มาเรือเล็กนะ เราไม่ได้ขี่เรือใหญ่มา เราก็มาในทีมงานเรือนางคำไหลนะท่านผู้ชม เราก็ขี่เรือเล็กๆมา มาแล้วก็ขึ้นตะผังแล้วเราก็ไปเลาะนะ แต่ว่าอันนี้เราจะขึ้นเรือใหญ่มาท่านผู้ชม งบประมาณในการมารวมทั้งอยู่ลาวแล้วก็อยู่ไทยเนาะท่านผู้ชม ก็ประมาณ 180 บาทนะ อันนี้เราก็จะไปเลาะตลาดสดนะท่านผู้ชมเนาะ 30 บาทนะ จากที่อันบ่อนจ้ำกานะท่านผู้ชม เราก็จะขี่สามล้อตุ๊กแล็บคันนี้ไป มีพัดลมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะ สามล้อของไทยเนาะ มีพัดลมด้วย ก็น่าจะ 2-3 กิโลนี่แหละ ก็เสียค่ารถไป 30 บาทนะท่านผู้ชมนะ ก็ดีที่เรายังได้แค่ 30 บาทนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่แพงนะ 30 บาท ดีกว่าจะเดินเอา โอ้ มันไกลนะท่านผู้ชมนะ เดินเอาทั้งแม่น้ำเราบางอาจเราไม่รู้เราก็หลง เราก็ให้พี่สามล้อเนี่ยพาทัวร์เลยนะท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศครับ นี่เราก็ติดไฟแดงนะท่านผู้ชมนะ ติดไฟแดงที่ไทยนะ โอ้โห ไฟแดงที่ไทยท่านผู้ชม โคตรสวยนะ นี่ อันนี้ก็คุณแม่ครับ คุณแม่แล้วก็ยายคนหนึ่งครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเลาะบิ๊กซีนะท่านผู้ชม มันจะค่ำมืดแล้ว อันนี้ก็ประมาณ 2 โมงก็จะเข้า 3 โมงครับท่านผู้ชม เที่ยงละ เราก็จะไปดูตลาดของนครพนมนะท่านผู้ชม แต่ว่าช่วงเราไปตลาดนครพนม เขาก็มีการรื้อสร้างใหม่นะท่านผู้ชม เขาจะมุงเมทัลชีทใส่นะท่านผู้ชม แต่ก่อนเขาจะมุงกระเบื้องอันกระซ้าง แต่ว่าก็ไม่รู้มันรั่วหรือไง เขาก็มุงเมทัลชีทหมดเลยนะ ตอนนี้เราก็พาไปดูครับ แต่ว่ารถพี่ก็มีผ้ากั้งบังนะท่านผู้ชม เราก็เห็นแค่นิดๆหน่อยๆนะ เนี่ย พี่ก็ว่า โอ้ มันฮอดแล้วเด้อว่ะ เราก็ลงเลยนะท่านผู้ชมนะ กลัวเขาจะเอาไปที่อื่นนะ อันนี้ก็ตลาดที่ไทยนะท่านผู้ชมนะ มีแค่สองภาคทางแค่นี้ท่านผู้ชม ข้างในก็จะไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่าเขากำลังจะมุงหลังคาใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ย
อยู่ในไปแล้ว
บรรยากาศเครื่องก็เยอะๆอยู่นะท่านผู้ชม เสียดายเงินเอาไปไม่เยอะนะ เงินเอาไปแค่ 1,000 เดียวท่านผู้ชม นี่ อันนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะท่านผู้ชมนะ ถุงละ 100 นะ ก็มีปลาหมึก ปลาหวาน ปลาเค็มนะ ถุงละ 20 บาทก็มีนะ อันนี้ก็คือตลาดไทยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห แบบจัดแจงแบบเป็นระเบียบ แล้วก็ไม่มีขยะเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ยอมรับอยู่ครับ ประเทศไทยเรื่องความสะอาดครับ อันดับ 1 ครับ เพราะว่าจะมีคนจัดการเนาะ จากที่เลาะตลาดแล้ว เราก็จะไปเลาะซื้อหมากผลไม้นะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เราก็ขึ้นสามล้อแต่งนะท่านผู้ชมนะ สามล้อนี่ก็สามล้อไม่เหมือนคันที่เราขึ้นตอนทีแรกนะ สามล้อแต่งก็จะไม่แรงไปไหนครับท่านผู้ชม แต่ว่าแซงได้ครับ แซงรถที่ติดไฟแดงเราก็แซงได้นะท่านผู้ชมนะ ให้พี่เขาพาไปซื้อหมากแอปเปิลท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นทุเรียนนะ พี่เขาก็รู้หมดนะ คันนี้ก็ 30 บาทเหมือนกันครับท่านผู้ชม พาไปซื้อหมากไม้แล้วก็เลาะพาเราไปส่งที่ด่านนะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศสองข้างทางของประเทศไทยครับท่านผู้ชม รถอันสามล้อแต่งของพี่มันก็ไม่ค่อยจะไวปานใดนะท่านผู้ชมนะ มันก็ช้าๆอยู่ แต่ก็สมราคานะท่านผู้ชม เรานั่งจนเจ็บดากเลยนะท่านผู้ชมนะ ระยะทางมันไกลนะ ไม่ใช่รถเบาะเขาไม่นุ่มนะ อันนี้ก็ถึงร้านขายผลไม้สดเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ พี่เขาก็พามาเลาะด้วยนะว่า อ๋อ อยากได้อะไร นี่ก็จะมีหมากพุทราเนาะ คนไทยเนาะ คนลาวเรียกหมากกะทันนะ คนลาวเอิ้น ก็มีองุ่นเขียวครับ องุ่นแดงครับ ครบเลยนะท่านผู้ชมนะ จังหวะนี้เราก็ได้ผลไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ให้พี่เขาพาไปส่งที่ด่านนะ เราก็จะเตรียมกลับประเทศลาวนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ากลัวมันมืดแล้วด่านเขาจะปิดนะ ด่านเขาก็ 6 โมง 7 โมง ถ้าวันธรรมดาจะปิดเร็วนะ ถ้าในมื้อ แบบบุญแหละ จะปิดนานนะครับ 7 โมง 8 โมงครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาเที่ยวไทยเราก็ เราจะพากย์เป็นไทยเอานะท่านผู้ชมนะ เราก็พากย์สับไปสับมาท่านผู้ชม บางทีเราก็ว่าลาว บางทีเราก็ว่าไทยนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ครั้งแรกไปเนาะไทยนะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศก็คักนะท่านผู้ชมเอ้ย ไปเที่ยวไทยก็แนะนำเนาะ เอาเงินไปหลายๆ โอ้ ม่วน เครื่องหลายท่านผู้ชม เสียดายเอาเงินไปน้อย โอ้ย เลาะไปเลาะมาบัดเนาะ เบิดเงิน เอาไปหลายๆ เลาะม่วนท่านผู้ชม เอาไปหลายเงิน พี่เขาก็อัธยาศัยดีนะท่านผู้ชม ก็ชวนคุยนั่นคุยนี่ เขาก็บอกหมดครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ขาย เบี้ยไม้นะ หรือเบี้ยต้นไม้ท่านผู้ชม โอ้ พี่เขาก็เอาถูกนะ 30 บาท ไกลกว่าพี่คนขี่ทำแรกไปส่งนะ นี่เราก็จะถึง ด่าน ตม. นครพนม แล้วครับท่านผู้ชม รถพี่เขามันก็ สเตอร์ใกล้จะหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันก็เร่งไม่ค่อยจะเร็วนะ ก็ดีครับ มันจึงไม่เกิดอุบัติเหตุเนาะ จังหวะนี้ก็ถึงผัง น้ำของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อท่านผู้ชม จังหวะนี้พี่เขาก็พา ชิวๆเนาะนะ เขาก็ว่าสมัยยังบ่าวครับ เขาก็มีเรือหาปลานะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ พี่เขาก็มา แล่นสามล้อตุ๊กๆเอา เพราะว่าหาปลา เรา บางวันปลาก็ขึ้น บางวันปลาก็ลง มันก็ ราคาไม่คงที่นะ บางวันเราก็หมาน บางวันพี่เขาก็ว่าไม่หมาน อันนี้พี่เขาก็ว่าถ้ามาโอกาสหน้าก็เอาเบอร์พี่ไว้เด้อ เพราะว่า เราจะพาทัวร์เลยครับ นครพนม แต่พี่คนนี้ก็พูดดีกว่าคนเมื่อก่อนนะ ตัวรถที่เราขึ้นคันทำอิดนะ ไปถึงตลาดแล้วก็ว่า อ้าว ถึงแล้วนะ ว่า เอ้า ผมก็ไม่ฮู้เนาะ ตลาดอยู่ไส ผมก็ไม่ฮู้เลย ถึงไม่ถึงเนาะ พี่เขาก็บอกว่าถึงแล้วนะ ว่า ผมก็ไม่รู้ ผมก็นั่งเฉยอยู่นะ พี่เขาก็ว่ามันถึงแล้วว่ะ อ้าว เหมือนพี่เขาโกรธนะว่าพวกผมไม่รู้ตลาดอะไร ก็พวกผมไม่รู้จริงๆเนาะ ผมก็นั่งเฉยเอิดเติดอยู่หั่นแหละ แต่ว่าพี่เขาคนนี้เขาจะบอกหมดนะ ไปถึงร้านผลไม้เขาก็บอกว่า ถึงแล้วเด้อ ร้านผลไม้ ลงไปเลือกเอาเบิ่งได้เด้อ ว่า พี่เขาว่า นี่ครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงด่าน ตม. แล้ว เราก็จะมานั่งอยู่นี้แป๊บหนึ่ง นั่งเซาเมื่อยเซาแขน แล้วเราก็จะไปดูพระปู่พญานาค แต่ว่าวันนี้เรา นี่ครับ นี่ก็ถึงด่าน ตม. เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม พี่เขาก็มาส่งจำเลยนะท่านผู้ชมนะ จำบ่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ พี่เขาก็นิสัยดี เราก็ สามล้อนครพนมนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ บ่อนเช็คอินครับท่านผู้ชม นี่ฮอดหอนาฬิโมงแล้วครับท่านผู้ชม หอนาฬิกา เนี่ย ใกล้จะฮอดแล้ว สามแยกนี้ไป พี่เขาก็ชวนคุยไปเรื่อยครับท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสหน้าไปก็จะเอาเบอร์ติดต่อพี่ไว้แล้วครับ ผมก็จะโทรหาพี่เขา นี่ครับ หลังคาสามชั้นนี่ก็คือด่าน ตม. นครพนมท่าแขกนะท่านผู้ชมนะ นี่พี่เขาก็จอดให้ถึงที่นะท่านผู้ชมนะ จอดแล้วเราก็พักผ่อนหน่อยหนึ่ง เราก็มาเลาะดูพระปู่พญานาคนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าวันนี้ก็เวลาเร่งรีบนะท่านผู้ชม เราก็ไม่มีโอกาสไปไหว้พระปู่พญานาคซ้ำนะท่านผู้ชม เวลาก็เร่งรีบจริงๆเลย มันจะค่ำมืดแล้วท่านผู้ชม เวลาขากลับเราก็ ขากลับแพงนะท่านผู้ชมนะ ค่าเรือ 60 บาท ขากลับ
เลาะเบิดชั้นหนึ่งเมือ
แต่ว่าไม่มีค่าเหยียบดินนะ นี่ครับ พระปู่พญานาค ค่าเรือ 60 บาท จ้ำด่าน 20 บาท พอดี 70 บาทครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะทุกคนนะ ขอขอบใจที่ติดตามและรับชมช่อง